ใจพิสุทธิ์ เทศน์ไมรอนและอุ้มอิษยาค่ะ
ออกงานคู่อีเวนต์แรกก็ร่วมบุญใหญ่กันไปเลยพระนางเทศไมรอนอุ้มอิสยาจากละครใจพิสุทธิ์ที่เตรียมลงจอต่อจากขวัญฤทัยจัดเต็มสวยหล่อร่วมพิธีเปิดงานวันพระราชทานกำเนิดโรงพยาบาลศิริราชครบรอบปีที่ 136 ที่ไอคอนสยามชมนิทรรศการศิริราชเอ็กซ์โป 2024 ให้วัยรุ่น gen ใหม่ได้รู้ถึงความก้าวหน้าและความพร้อมทางการแพทย์สาวอุ้มเพลินมากเพราะในเรื่องเป็นครูเลยสนใจเรื่องความรู้เป็นพิเศษหนุ่มเทศตื่นเต้นทุกอย่างโดยเฉพาะการตอบรับของแฟนๆพร้อมอ้อนรอชมละครเรื่องแรกในชีวิต 12 พฤษภาคมนี้ค่ะ
ก็ในเรื่องนะคะตัวครูหนูพุกเนี่ยเป็นคุณครูเนอะก็จะเป็นคนสอนแต่วันเนี้ยคนที่เป็นนักเรียนค่ะวันนี้เรามาได้เรียนรู้นวัตกรรมของแพทย์ว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็มีอะไรที่อัปเดตบ้างค่ะ
สำหรับผมก็ได้ความรู้ใหม่เยอะมากๆเลยครับผมแล้วได้เห็นเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่เหมือนมาจากอนาคตจริง ๆ เลยครับผมตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆครับจะเห็นรณจักรกับหนูพุกบนจอแล้วครับผมหวังว่าทุกคนจะชอบจริง ๆ ครับผม
ขอบคุณสำหรับกระแสตอบรับดีๆ ที่มีให้ละครชุดดวงใจเทวพรหมของพวกเรานะคะ ก็หวังว่า 12 นี้ทุกคนจะชอบ
ป๋าอานนท์คนดีป๊อปฐากูรล่าสุดไม่เปย์ฝนโยเกิร์ตแค่ในไลฟ์แล้วแต่ควงกันมาช็อปงานบุญมาเก็ตตลาดนัดการกุศลรวมร้านคนดังรายได้ช่วยผู้ป่วยยากไร้โรงพยาบาลรามาธิบดีที่เซ็นทรัลเวสเกตถึง 7 พฤษภาคมนี้งานนี้แฟนๆรุมต้อนรับเชียร์ทั้งคู่พร้อมถามความสัมพันธ์นอกจอเอ๋ยในละครลมเล่นไฟว่าจะลงเอยกันกี่โมงทำทั้งคู่ใจฟูหลุด spoil เอาใจกันไปเลยค่ะ
ถือว่าเยอะเลยนะฮะรู้สึกดีใจมากนะฮะแล้วเราสองคนก็แอบคุยกันว่าอุ๊ยอุ่นใจเนาะเราเป็นสองคนที่มาแล้ว
เราเป็นคนดี <laughs>
ไม่น่าจะโดนทุเรียนคัดมาแล้วมางานได้
ที่ควรจะมางานบุญสำหรับละครเรื่องลมเล่นไฟนะคะ จะมีเหตุการณ์ดราม่าขึ้นนิดนึง
อะไรเต้นหน่อย ใช่
จะเจอผู้เก่าของนี่
เขาเรียกว่าอะไรความสัมพันธ์ของเราอ่ะเริ่มพัฒนาแล้วนี่เขาก็เริ่มตามจีบแบบชัดเจนแล้วแล้วเนี่ยจะเจอเหตุการณ์ให้มันแบบมันมีอะไรตื่นเต้นบ้างไม่งั้นเราไม่มีอะไรตื่นเต้นกันเนาะ
ใช่ใช่มันก็เป็นเหตุการณ์ที่แบบว่าเหมือนพิสูจน์ความสัมพันธ์ของสองคนนี้เนาะว่าแบบไปกันได้ไหม
ครับผม
อยาก